ถ้าคุณเคยมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นี่คือพลังที่คุณต้องใช้ให้เป็น คุณเคยรู้สึกไหมว่า ลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำอย่างน่าประหลาด เหมือนมีเสียงในใจที่แนะนำให้คุณเลือกทางหนึ่งแทนอีกทาง และทุกครั้งที่คุณทำตามมัน ทุกอย่างกลับออกมาดีเสมอ นี่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันคือสัญชาตญาณ พลังลับที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในช่วงเวลาที่สำคัญ แล้วคุณจะทำอย่างไรให้พลังนี้นำทางชีวิตคุณสู่ความสำเร็จ ในชีวิตประจำวัน เราถูกสอนให้ใช้เหตุผลและการวิเคราะห์เป็นหลัก แต่บ่อยครั้งการคิดมากเกินไป กลับนำไปสู่ความลังเล และพลาดโอกาสสำคัญไป ในทางกลับกัน คนที่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง มักสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาเสมอ สาม วิธีในการพัฒนาสัญชาตญาณและดึงดูดความสำเร็จ สามจุดหนึ่ง ฝึกการฟังเสียงในใจ listening to inner voice ใช้เวลาเงียบ ๆ ทุกวันเพื่อฝึกการฟังความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ เชื่อในเสียงนั้นและให้โอกาสตัวเองเดินตามมัน สามจุดสอง พูดคำยืนยันเชิงบวก positive affirmations ใช้คำพูดที่เสริมสร้างความมั่นใจเช่น ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของฉัน และมันนำทางฉันไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ สามจุดสาม ปล่อยวางความกลัว letting go of fear อย่าให้ความกลัวหรือความกังวลบดบังความรู้สึกแรกของคุณ เพราะบ่อยครั้งความสำเร็จที่แท้จริง มักอยู่หลังการตัดสินใจที่ฟังดูไม่สมเหตุสมผล แต่ถูกต้องที่สุด หากคุณต้องการเรียนรู้วิธีใช้พลังสัญชาตญาณเพื่อดึงดูดความสำเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิต หนังสือเล่มหนึ่งมีคำตอบที่คุณกำลังมองหา หนังสือเส้นทางวิเศษของคนมีญาณ The Magic Path of Intuition โดย Florence Scovel Shinn คือคู่มือที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกพลังนี้ และใช้มันในการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น สั่งซื้อหนังสือได้ที่นี่ เพื่อเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง